ยินดีต้อนรับกลับสู่ NextGear Review วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถตู้ระดับพรีเมียมที่เต็มไปด้วยพลัง ความทนทานและความหรูหราในหนึ่งเดียวนี่คือ Nissan NV สามพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเชิงพาณิชย์หรือครอบครัวขนาดใหญ่ ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวมั่นคงพร้อมกับขุมพลังที่ทรงพลัง Nissan NV สามห้าศูนย์ศูนย์ คือความสมดุลระหว่างความสามารถและความสะดวกสบายที่แท้จริง Nissan NV สามห้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า มาในสีเทากลอสซี่ที่สะกดทุกสายตาเมื่อจอดอยู่ในโชว์รูมหรูหราที่พื้นปูด้วยหินอ่อนสีขาว ความงามของตัวถังสะท้อนแสงไฟหรูหราภายในโชว์รูม เส้นสายของรถนั้นแข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้าง แฝงด้วยความสปอร์ตและความภูมิฐาน กระจังหน้าขนาดใหญ่ของ Nissan ที่มีดีไซน์ใหม่โดดเด่นด้วยโลโก้ขนาดใหญ่สอดรับกับไฟหน้าเลดทรงเพรียวลมที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและมั่นใจเมื่อขับขี่ในเวลากลางคืน ด้านหลังของรถถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานอย่างแท้จริง ด้วยประตูท้ายเปิดได้กว้างพร้อมไฟท้ายเลดแบบแนวตั้งที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหลังเสริมความแกร่งให้ความรู้สึกมั่นใจเมื่อต้องบรรทุกหนัก หรือเข้าออกในพื้นที่แคบตัวรถมีล้ออัลลอยขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกมั่นคง และยางคุณภาพสูงที่สามารถรับน้ำหนักได้ดีในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Nissan NV สามห้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า ถือว่าเป็นระดับพรีเมียมแท้ๆเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุเกรดสูงที่ให้ความนุ่มสบายแม้ต้องนั่งเป็นเวลานาน พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง สิบสอง ที่นั่ง โดยแต่ละที่นั่งสามารถปรับพนักพิงแยกได้ มีช่องแอร์กระจายทั่วห้องโดยสาร พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิแยกส่วนหน้าและหลัง ทำให้ทุกที่นั่งเย็นสบายอย่างเท่าเทียม แดชบอร์ดของรถถูกออกแบบให้ทันสมัย ผสมผสานระหว่างระบบดิจิทัลและปุ่มควบคุมแบบดั้งเดิม หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แสดงข้อมูลการขับขี่ ระบบนำทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต หุ้มด้วยหนังแท้พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และปุ่มสั่งงานด้วยเสียงช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้นกว่าที่เคย สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Nissan ได้พัฒนาเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดหก ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดที่ทำงานได้ลื่นไหลและตอบสนองอย่างฉับไว นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป ประหยัดน้ำมันแต่ยังคงไว้ซึ่งพละกำลังที่เพียงพอ ระบบช่วงล่างของ NV สามห้าศูนย์ศูนย์ ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกหนัก โดยใช้ระบบกันสะเทือนแบบคอยสปริงและโช้คอัพสมรรถนะสูง ทำให้การขับขี่แม้ในสภาพถนนที่ขรุขระยังคงนุ่มนวลและมั่นคง ระบบเบรกที่ให้มานั้นเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อพร้อมระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ พูดถึงความปลอดภัย Nissan ไม่เคยละเลย NV สามพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์ จอดรถหน้าหลัง และระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้การขับขี่รถขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น Nissan NV สามห้าศูนย์ศูนย์ ยังเหมาะสำหรับการใช้งานในเชิงพาณิชย์ เช่นรถรับส่งนักท่องเที่ยวรถตู้โรงเรียน หรือแม้แต่รถสำนักงานเคลื่อนที่ เพราะสามารถปรับแต่งภายในได้หลากหลาย รองรับอุปกรณ์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นโทรทัศน์หรือแม้แต่ระบบเสียงระดับโรงหนัง ในด้านความบันเทิง NV สามห้าศูนย์ศูนย์ มาพร้อมลำโพงรอบทิศทางที่ให้เสียงคมชัด รองรับการเล่นเพลงผ่านบลูทูธ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ รวมถึงยังมีจอเพดานสำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่ให้ความบันเทิงในระหว่างเดินทางไกลได้อย่างยอดเยี่ยม พื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ด้านท้ายสามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้หลายใบ หรือหากพับเบาะลงก็สามารถขนของที่มีขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย รถคันนี้ยังมาพร้อมระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่ม ระบบกุญแจอัจฉริยะและระบบตรวจสอบแรงดันลมยางอัตโนมัติ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ครบครันทุกฟังก์ชันในชีวิตประจำวัน ความโดดเด่นของ Nissan NV สามห้าศูนย์ศูนย์ ไม่ได้อยู่แค่สมรรถนะหรือความจุ แต่ยังรวมไปถึงดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกเท่และมืออาชีพ ทุกเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบมาอย่างมีเอกลักษณ์ ไฟหน้าและไฟท้ายเลดลากยาวแบบโมเดิร์นพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นเลดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความหรูหราไปพร้อมกัน เรื่องราคานั้นถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ได้ เพราะคุณจะได้รถขนาดใหญ่ที่ทั้งแข็งแกร่ง สะดวกสบายและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรถสำหรับขนส่งผู้โดยสาร หรือธุรกิจขนาดกลางและใหญ่ NV สามห้าศูนย์ศูนย์ จะเป็นเพื่อนร่วมทางที่วางใจได้เสมอ ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมองหารถตู้ขนาดใหญ่ที่ให้มากกว่าความสามารถทั่วไป Nissan NV สามห้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า คือคำตอบที่คุณควรพิจารณาไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือทางไกล รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งในแง่ของความปลอดภัยความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ระดับมืออาชีพ ขอบคุณที่รับชมรีวิวนี้จาก NextGear Review ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ที่น่าสนใจอีกมากมาย เจอกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณครับ